หน่วยความจำหลัก หน่วยความจำหลัก คือหน่วยความจำที่ต่อกับหน่วยประมวลผลกลาง และหน่วยประมวลผลกลางสามารถใช้งานได้โดยตรง หน่วยความจำชนิดนี้จะเก็บข้อมูลและชุดคำสั่งในระหว่างประมวลผล เมื่อปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อมูลในหน่วยความจำนี้จะหายไปด้วย หน่วยความจำที่ใช้ในระบบคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเป็นชนิดที่ทำมาจากสารกึ่งตัวนำ หน่วยความจำชนิดนี้มีขนาดเล็ก ราคาถูก แต่เก็บข้อมูลได้มาก และสามารถให้หน่วยประมวลผลกลางนำข้อมูลมาเก็บและเรียกค้นได้อย่างรวดเร็ว รีจิสเตอร์ คือหน่วยความจำแรมประเภทหนึ่ง โดยสามารถนำข้อมูลเข้าไปเก็บไว้ หรืออ่านข้อมูลนี้ก็ได้ เช่นเดียวกับหน่วยความจำทุกอย่าง ความแตกต่างระหว่างหน่วยความจำกับรีจิสเตอร์ คือ CPU จะติดต่อกับรีจิสเตอร์นั้น จะมีชุดคำสั่งที่เรียกชื่อของรีจิสเตอร์โดยตรง ไม่ต้องระบุตำแหน่ง แต่ส่วนของหน่วยความจำนั้นจำเป็นที่จะต้องระบุตำแหน่งโดยชัดเจน รีจิสเตอร์ที่สำคัญ 1. Memory Buffer Register เป็นหน่วยเก็บข้อมูลที่จะส่งออกไปเก็บหรือดึงมาจากหน่วยความจำ 2. Memory Address Register เป็นตัวกำหนดที่อยู่ของหน่วยความจำที่ MBR จะทำการอ่านหรือเก็บข้อมูล 3. Instruction Register เป็นส่วนที่เก็บคำสั่ง Opcode ที่จะถูกเรียกใช้งาน 4. Program Counter เป็นส่วนที่เก็บที่อยู่ของคำสั่งถัดไป ที่จะถูกดึงออกมาจากหน่วยความจำหลัก 5. Accumulator จะใช้ในการเก็บค่าชั่วคราวของ Operand และผลลัพธ์ของการคำนวณในส่วนของ ALU ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์จะทำงานโดยการเรียกใช้คำสั่งจากหน่วยความจำหลักเข้ามาทำงาน หรือที่เราเรียกว่า วงรอบคำสั่ง ซึ่งในแต่ละวงรอบจะประกอบด้วยสองวงรอบการทำงานย่อย คือวงรอบ fetch และวงรอบ execute วงรอบ fetch จะเริ่มทำงานโดยการโหลดคำสั่งเข้าไปในรีจิสเตอร์คำสั่ง และส่วนของตำแหน่งหน่วยความจำจะถูกโหลดเข้าไปใน Memory Address Register ซึ่งคำสั่งดังกล่าวนี้อาจจะมาจาก Instruction Buffer Register หรืออาจจะมาจาก Memory Buffer Register และส่งผ่านไปยัง Instruction Buffer Register อีกทีก็ได้ การกระทำของคำสั่ง มีทั้งหมด 4 ประเภท 1. การเคลื่อนย้ายข้อมูลระหว่างโปรเซสเซอร์กับหน่วยความจำหลัก เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายข้อมูลไปมาระหว่างหน่วยความจำหลักและรีจิสเตอร์โปรเซสเซอร์ 2. การเคลื่อนย้ายข้อมูลระหว่างโปรเซสเซอร์กับอุปกรณ์นำข้อมูลเข้าออก เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายข้อมูลไปมาระหว่างรีจิสเตอร์ในโปรเซสเซอร์และอุปกรณ์ภายนอก โดยผ่าน I/O โมดูล 3. การประมวลผลข้อมูล เป็นคำสั่งที่ให้โปรเซสเซอร์ทำการคำนวณทางคณิตศาสตร์และตรรกศาสตร์กับข้อมูลที่ถูกเรียกเข้ามาในรีจิสเตอร์ 4. การควบคุมการทำงาน เป็นคำสั่งที่สามารถเปลี่ยนลำดับการเรียกใช้งานของหน่วยความจำได้
วงรอบ Execute เมื่อคำสั่งถูกโหลดเข้ามาในรีจิสเตอร์ วงรอบ Fetch จะเริ่มทำงาน โดยแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในโปรเซสเซอร์จะทำการอ่านคำสั่งที่ให้ทำงาน และเรียกใช้โดยการส่งสัญญาณไปยังส่วนควบคุมเพื่อเคลื่อนย้ายข้อมูล หรือทำการคำนวณในส่วน ALU โดยการเรียกใช้คำสั่งนั้นจะทำงานตลอดเวลา และจะหยุดก็ต่อเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ถูกปิด หรือเกิดข้อผิดพลาดที่ไม่สามารถกู้คืนได้ หรือมีคำสั่งในโปรแกรมให้หยุดการทำงานของเครื่อง คุณลักษณะของหน่วยความจำ 1. ตำแหน่ง เป็นตัวบ่งชี้ว่าหน่วยความจำของเราเป็นหน่วยความจำแบบภายนอก หรือแบบภายใน หน่วยความจำภายใน ส่วนใหญ่เราจะพูดถึงหน่วยความจำหลัก หน่วยความจำภายนอกจะเกี่ยวกับอุปกรณ์เก็บข้อมูลภายนอก เช่น จานแม่เหล็ก และเทป เป็นต้น 2. ความจุ แบ่งเป็นหน่วยความจำภายในและหน่วยความจำภายนอก หน่วยความจำภายในจะมีราคาสูง ดังนั้นความจุจึงมีขนาดไม่มากนัก เช่น แคช หน่วยความจำภายนอกซึ่งมีราคาไม่แพงนักจะมีความจุค่อนข้างมาก เช่น หน่วยความจำสำรองประเภทฮาร์ดดิสก์ 3. หน่วยของการถ่ายโอนข้อมูล สำหรับหน่วยความจำภายในหน่วยของการถ่ายโอนข้อมูล มีค่าเท่ากับจำนวนของสายสัญญาณที่ส่งข้อมูลเข้าและออกจากหน่วยความจำ ซึ่งโดยปกติจะมีค่าเท่ากับความยาวของเวิร์ดที่ใช้ในการถ่ายโอนข้อมูล หรือมากกว่า เวิร์ด ซึ่งเป็นหน่วยที่เราใช้เรียกความจุของหน่วยความจำ และขนาดของเวิร์ดโดยปกติแล้วจะมีความยาวเท่ากับจำนวนบิตที่ใช้แสดงตัวเลขจำนวนเต็ม หรือมีค่าเท่ากับความยาวของชุดคำสั่ง แต่ในบางระบบก็มีข้อยกเว้นเช่นกัน หน่วยที่ใช้ในการอ้างอิงถึงตำแหน่งข้อมูล ในบางระบบหน่วยที่ใช้ก็คือ word หรือกลุ่มคำนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ยังมีระบบอื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมากที่สามารถอ้างอิงถึงตำแหน่งข้อมูลได้ถึงระดับไบต์ 4. วิธีการเข้าถึงข้อมูล แบ่งตามความแตกต่างของการเข้าถึงข้อมูล ซึ่งแบ่งออกเป็น การเข้าถึงข้อมูลแบบลำดับ สำหรับการเข้าถึงประเภทนี้ หน่วยความจำจะถูกแบ่งเรคคอร์ด และการเข้าถึงจะต้องเป็นไปตามลำดับ ดังนั้นเวลาในการเข้าถึงข้อมูลของสื่อประเภทนี้จะช้ามาก คือต้องสแกนหาตำแหน่งที่ต้องการทุกเรคคอร์ด ได้แก่เทปแม่เหล็ก การเข้าถึงข้อมูลแบบโดยตรง เช่นเดียวกับการเข้าถึงแบบลำดับ การเข้าประเภทนี้อาจจะมีวิธีการทำงานของการอ่านและบันทึกข้อมูลร่วมกัน อย่างไรก็ตามเรคคอร์ด คือบล็อกข้อมูลในสื่อประเภทนี้จะมี address ประจำ ทำให้การเข้าถึงข้อมูลทำได้รวดเร็วขึ้น ได้แก่จานแม่เหล็กหรือฮาร์ดดิสก์ การเข้าถึงข้อมูลแบบสุ่ม แต่ละหน่วยในความจำจะมีตำแหน่งหรือ address แน่นอนได้แก่ ความจำหลักและแคช ประสิทธิภาพของหน่วยความจำ ในการวัดประสิทธิภาพของหน่วยความจำได้แก่ เวลาที่ใช้ในการเข้าถึงข้อมูล ที่เป็นช่วงเวลานับตั้งแต่หน่วยความจำเริ่มทำการอ่านข้อมูลจนกระทั่งหน่วยความจำแสดงผลการจบของสัญญาณ และเวลาที่ใช้ในแต่ละรอบ ชนิดของสื่อที่ใช้บันทึก สื่อที่ใช้ในหน่วยความจำในปัจจุบันมีหลายชนิดด้วยกัน แต่ที่ใช้มากที่สุดในปัจจุบันได้แก่ หน่วยความจำที่ผลิตจากสารกึ่งตัวนำ หรือสื่อที่เป็นแม่เหล็กที่ใช้เป็นจานแม่เหล็ก และเทปแม่เหล็ก นอกจากนี้ยังมีสื่อที่ใช้แสง เช่น ซีดี หรือสื่อที่ใช้ทั้งระบบแม่เหล็กและแสง สื่อประเภทแม่เหล็ก จะเป็นหน่วยความจำแบบไม่ลบเลือน ข้อมูลจะยังคงเก็บรักษาไว้ในเทป สื่อประเภทนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีกระแสไฟฟ้าเลี้ยงก็สามารถเก็บข้อมูลได้ หน่วยความจำที่ผลิตจากสารกึ่งตัวนำนั้นจะเป็นหน่วยความจำแบบลบเลือนหรือไม่ลบเลือนก็ได้ หน่วยความจำแบบลบเลือนได้ ข้อมูลจะลบเลือนหายไปเมื่อปิดเครื่อง หรือเมื่อไม่มีกระแสไฟฟ้าเลี้ยง หน่วยความจำแบบไม่ลบเลือน ประเภทที่เป็นสารกึ่งตัวนำได้แก่ หน่วยความจำประเภทอ่านได้อย่างเดียว หรือที่เรียกว่า รอม
หน่วยความจำแรม SRAM นั้นจะประกอบไปด้วยตัวกลับสัญญาณสองตัวที่เชื่อมต่อกันแบบกลับไปกลับมาเป็นวงแหวน เมื่อค่าเซลล์ของหน่วยความจำถูกกำหนดค่า โครงสร้างการเชื่อมต่อดังกล่าวของตัวกลับสัญญาณจะเป็นตัวรักษาค่าที่ถูกบันทึกไว้ เพราะสัญญาณไฟนำเข้าของตัวกลับสัญญาณจะมาจากตัวกลับสัญญาณที่อยู่ตรงข้ามกันและส่งสัญญาณสลับกันไปมา และด้วยเหตุนี้ SRAM จึงถูกเรียกว่าเป็นหน่วยความจำที่เป็นแบบสถิต ซึ่งค่าที่บรรจุอยู่ในแรมจะคงที่ตราบเท่าที่ยังมีกระแสไฟฟ้าหล่อเลี้ยงระบบ การอ่านและเขียนข้อมูลลงใน SRAM การที่จะอ่านข้อมูลออกจากแรมนั้น Address ของข้อมูลที่ต้องการจะถูกส่งไปเทียบกับ Address บนขาแรม พร้อมกับชิปทำการส่งข้อมูลของ Address นั้นออกไป การเขียนข้อมูลนั้นก็มีการทำงานที่คล้ายๆกัน แต่ CPU จะทำการส่งข้อมูลที่จะเขียนไปยังสายสัญญาณข้อมูลในเวลาเดียวกันกับที่ส่ง Address ของข้อมูลไปยังชิป และจะมีการเรียกใช้สัญญาณควบคุมการเขียนเพื่อแสดงว่าการเขียนข้อมูลนั้นเสร็จสิ้นแล้ว DRAM เซลล์ของ DRAM นั้นสามารถแสดงได้ซึ่งเราจะเห็นว่า DRAM มีการใช้ตัวเก็บประจุแทนตัวกลับสัญญาณที่ใช้ในเซลล์ที่เก็บข้อมูล เมื่อสายสัญญาณเวิร์ดถูกจองสิทธิ์เรียกใช้งาน ตัวเก็บประจุก็จะถูกเชื่อมต่อเข้ากับสายสัญญาณบิต ทำให้ค่าที่เก็บไว้ในเซลล์ถูกอ่านมาโดยเราสามารถเช็คค่าที่เก็บไว้ในตัวเก็บประจุได้ว่ามีค่าบิตเป็นเท่าไหร่ หรือเราจะทำการเขียนข้อมูลโดยประจุค่าต่างศักย์ใหม่ให้กับตัวเก็บประจุก็ได้ การอ่านและเขียนข้อมูลลงใน DRAM การอ่านข้อมูลใน DRAM นั้นจะถูกแบ่งเป็นสองส่วนคือ Address ตามแถว และ Address ตามคอลัมน์ ซึ่งจะถูกส่งไปยัง DRAM ในคำสั่งที่แยกกันไป การเขียนข้อมูลลงใน DRAM นั้นก็จะใช้ช่วงเวลาที่คล้ายๆกัน แต่ข้อมูลที่จะถูกเขียนลงไปนั้นจะถูกส่งลงไปในขารับเข้าข้อมูลในเวลาเดียวกันที่ส่ง Address ตามคอลัมน์ ข้อแตกต่างระหว่าง SRAM กับ DRAM ถึงแม้ DRAM จะมีราคาถูกมากเมื่อเทียบกับ SRAM แต่ SRAM ก็มีความเร็วที่มากกว่า โดยเวลาที่ใช้ในการประจุไฟใหม่ แผงวงจรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบข้อผิดพลาด และการใช้พลังงานไฟที่ต่ำของ DRAM ทำให้ความเร็วของ DRAM มีความแตกต่างจาก SRAM มาก เหลือเพียง 1/4 ของความเร็วของ SRAM เท่านั้น การสร้างแรมที่มีขนาดใหญ่จากแรมที่มีขนาดเล็ก เราสามารถสร้างโมดูลของแรมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาจากแรมที่มีโมดูลขนาดเล็กได้ โดยสามารถเพิ่มได้ทั้งขนาดของเวิร์ดและจำนวนของเวิร์ดในแต่ละโมดูล ตัวอย่างเช่น โมดูลแรมที่มีขนาด 16M คูณ 1 บิต ทั้งหมด 8 ตัว นั้น สามารถรวมกันเป็นโมดูลแรมขนาด 16M คูณ 8 บิตได้ และโมดูลที่มีขนาด 16M คูณ 1 บิต ทั้งหมด 12 ตัว ก็สามารถรวมกันเป็นโมดูลแรมที่มีขนาด 64M คูณ 8 บิต ได้เช่นกัน หน่วยความจำรอม เมื่อมีความต้องการที่จะบรรจุข้อมูลที่ถาวรลงไปในหน่วยความจำ เช่น ค่าติดตั้งต่างๆของเครื่องหรือเมนบอร์ด หน่วยความจำชนิดอ่านอย่างเดียวหรือรอมจะถูกนำมาใช้ รอมนั้นเป็นหน่วยความจำแบบไม่ลบเลือน ซึ่งจะคงค่าของข้อมูล ถึงแม้ว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าหล่อเลี้ยงก็ตาม เรานิยมใช้รอมเพื่อเก็บข้อมูลที่ไม่ต้องการปรับปรุงข้อมูลมากนัก ชนิดของรอม PROM เป็นรอมที่สามารถเขียนโปรแกรมข้อมูลลงไปได้ ซึ่งจะมีฟิวส์ที่ตำแหน่งตัดกันระหว่างสายสัญญาณบิตและสายสัญญาณเวิร์ด โดยมีการใช้สัญญาณจังหวะที่เหมาะสมในการเขียนโปรแกรมลงไป EPROM เป็นรอมประเภทที่เราทำการลบข้อมูลได้ ซึ่งผู้ใช้สามารถนำไปใช้เขียนข้อมูลใหม่ หรือลบข้อมูลได้ การเขียนโปรแกรมสามารถทำได้โดยการใช้สัญญาณพิเศษเขียนข้อมูล และจะใช้เวลาประมาณ 20 นาที เมื่อใช้เครื่องมือลบ EPROM แบบมาตรฐาน โดยปกติ EPROM นี้จะใช้สำหรับสร้างต้นแบบหรืองานพิเศษเฉพาะอย่างที่มีขนาดเล็กเนื่องจาก EPROM นั้นมีราคาแพง แฟลช EPROM เป็นรอมที่มีความโดดเด่นกว่ารอมชนิดอื่นๆ ทั้งในเรื่องของขนาด การเคลื่อนย้าย และความเร็วในการเข้าถึงแฟลช EPROM สามารถลบได้โดยใช้กระแสไฟฟ้า และถึงแม้ว่าเวลาที่ใช้ในการลบจะมีอัตราเป็นเศษ1ส่วนพันวินาที จนถึงหลายวินาที เราก็สามารถลบข้อมูลเป็นบล็อกขนาดใหญ่ได้ EEPROM เป็นรอมที่มีราคาแพงที่สุด แต่ให้ความเร็วสูงในการอ่านและลบข้อมูลในระดับไบต์